คิดจะก่อเกินกับฉันอย่างนั้นเหรอ
เงียบเสียงกันไว้
เด็กไปได้นายต้องทำความรู้จักกับรุ่นน้องในบ้านไงเข้าใจหรือเปล่า
ที่เธอพูดแบบนี้เป็น10 รอบแล้วนะ
ใช่ฉันอยากให้นายแบบว่า รู้จักรุ่นน้องมากขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าสร้างมิตรภาพแล้วก็ นั่นแหละ นายจะได้มีเพื่อนเยอะๆไงนายจะได้ไม่เหงาถูกไหม
อืม
นี่นะคะเป็นภาพของพี่เรนนะพี่เรนเขาเป็นไอดอลเกาหลีนะคะแล้วพี่เรนเนี่ยเขาเดบิวต์มานานแล้วนะคะประมาณ2 ปีนะมินจีติดตามพี่เรนเขามาตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็คุณพ่อกับคุณแม่ที่บ้านมินจีน่ะก็ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะเลยจ้างพี่เรนมาเป็นพรีเซนเตอร์และหลังจากนั้นมินจีก็ได้กินข้าวกับพี่เรนแล้วก็ไปไหนมาไหนตลอดแต่มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากที่มินจีได้มาอยู่ที่นี่นะคะเพราะหลังจากนั้นมินจีจะไม่ได้ติดต่อกับพี่เรนอีกตลอดไปจนจบปีการศึกษาที่นี่นะมินจีเลยคิดว่าถ้ามินจีไม่ได้มีคนที่กรีดแล้วมินจีอาจจะกรีดคนอื่นนอกจากพี่เรนนะคะมินจีกำลังตามหาคนคนนั้นอยู่น่ะ
ใช่ ฉันก็เลยแนะนำมินจีว่าเป็นเธอเป็นนายน่ะ
เออ
เอ๊ะมินจีไม่ถนัดหรอกค่ะ
ขอโทษนะ
มินจีพูดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอให้ตายสิ
สำหรับคลาสใหม่ของศาสตราจารย์เลทูด้า
ฟังแทบไม่ทันเลยนะ
ที่เขาพูดใน
เอ๊ะแต่
ร้านหนังสือนะ
พูดเร็วเกินไปหรือเปล่า
เออเร็วเกินไปงั้นเหรอ
ดูเหมือนว่าเรกจะยังแบบว่า ฟังไม่ถนัดน่ะใช่
เอาเป็นว่ามินจีชอบพี่เรนมากๆแต่มินจีไม่สามารถพาพี่เรนเข้ามาที่นี่ได้นะคะเพราะว่าพี่เรนเขาน่ะต้องไปทำงานและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่เรนเขาก็ตกกับมินจีมากๆและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่นี่เขาไม่อัปเดตหนังสือเกี่ยวกับพวกมักเกิลนะคะมินจีเลยไม่สามารถอ่านหนังสือเกี่ยวกับพี่เรนได้ดังนั้นน่ะการที่มินจีอยู่ที่นี่โดยที่จะไม่เป็นโรคปอดระบายหรือว่ารู้สึกแย่มินจีต้องหาใครสักคนที่ตามกรีดนะคะ
ลองตามกรีดเขาดูเลย
เอ๊ะ
ใช่
ใช่เขาค่อนข้างฮอตในบ้านสตรีนไง
พี่เด็กพี่เด็กแบบว่าเป็นคนที่ดูฮอตงั้นเหรอคะ
ใช่เขาเป็น
ไม่
คนที่ฮอตที่สุด
ใช่ฮอตมากเลยฮอตมากเลยเขาน่ะ
ไม่มี
ถูกต้องแล้วแหละ
ใครๆก็อยากจะ
ฉันยืนยันให้เสียง
ใช่
ใช่
ทั้งผู้หญิงผู้ชายแย่งกันเต้นรำในงานเต้นรำของเขาน่ะ
ถูกต้องเด็กบ้านได้เป็นคอเนี่ยเขาแบบ
งานเต้นรำฉันไม่มานะไม่มีใครชวนฉันเลย
ใช่
เขาปฏิเสธผู้หญิงจากโบบาตง200 คน
หา
กับเดรก
ขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ
มาที่แมทธิวบอกเลย
ใช่
ใช่
เขาเลือกไม่ถูกจนเขาไม่ได้ไป
เออ
เพราะว่าไม่อยากทำให้
ใช่
แฟนคลับหรือใครลำบากใจ
ถ้าเกิดว่าเลือกอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ต้องเสียใจเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ไปเต้นรำกับใครเนี่ย
ของกินอร่อยเยอะแยะน่ะ
เอรุ่นพี่
เอาอย่างนี้ฉันจะบอกว่าของกินในงานเต้นรำมีเยอะมากมายจนนายเลือกไม่ถูกแน่
ใช่จริงๆแล้วแมทธิวนะเขาก็เป็นเพื่อนของเดรกแต่ว่า
รำแล้ว
เดรกบอกว่า
นายจะไปเต้นกับใครนะ
ไปกับคุณเนี่ยคุณแมทธิวลาก่อน
ใช่
ผมกลัวคนอื่นจะเสียใจลาก่อนคุณแมทธิวเดรกพูดแบบเนี้ย
ๆพูด
ใช่ไหมใช่ไหมแมทธิว
เดี๋ยวนะ
น่าสนใจน่าเสียใจ
สวัสดีลาก่อนเดรก
ใช่
สวัสดีลาก่อน
สวัสดีลาก่อนคืออะไรอ่ะ
คือแบบว่าผู้ชายและผู้หญิงทั้งหมดอ่ะอยากว่ารวมกันแย่งตัวเดรกไปงานเต้นรำด้วยนะแต่ว่าเดรกเขาทิ้งทุกคนนะเพราะว่าเขาไม่อยากไปให้ใครเสียใจนะมินจี
โอ้
ใช่
รุ่นพี่เป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะคะ
อย่าโกหก
ใช่ ฉันไม่ได้โกหกนะเดรกฉันพูดเรื่องจริง
สวัสดีลาก่อนนี่คือ
ก็งานเต้นรำนะไม่ได้มาจริงๆนะเดรก
คนที่ฮอตยังไงก็ฮอตอยู่วันยันค่ำเลยฉันยืนยันให้
ใช่
สวัสดีลาก่อนนี่คือควาเรียเหรอเดรกชอบควาเรีย
เอ๊ะ ควาเดีย <gasps> ใช่รุ่นพี่ที่ร้านหนังสือหรือเปล่านะคะเขาแนะนำหนังสือของพี่เรนให้กับมินจีน่ะ
โอ้ เออ จริงหรือเปล่าเดรกบอกน้องไปสิ
เออ อะไรอะไรจริง
เอ๊ะ
ว่าเดรกชอบมินไม่ใช่เดรกชอบมินจีสิต้องเป็นเดรกชอบคาวเดียหรือเปล่าแอบปิ๊งหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่า โอ้
ฉันว่าไม่นะเหมือนฉันเคยได้ยินมาว่าควาเรียหักหน้าเดรกซะยับเลยนะ
ใช่ เดรกน่าจะเกลียดควาเรียไปแล้วนี่ใช่
ใช่
เอ๊ะ
จริงไหม
รุ่นพี่โดนเรื่องแบบนั้นด้วยงั้นเหรอคะ
ใช่เพราะว่าความฮอตเป็นอันตรายเกินไปนะมินจี
อันตรายเกินไป
ใช่ความฮอตเขาว่าอันตรายเกินไปนะของเดรกนะใช่ไหมเดรกใช่
โอ้
ต้องเลยสตาร์ฟอร์เธอพูดถูก
มินจีคงจะต้องศึกษา แล้วก็ดูให้มากกว่านี้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่เดรกก็มีคุณสมบัติเกี่ยวกับการเป็นคนดูที่ดู cool น่ะ
โอ้ จริงด้วย
เก็บพิจารณาดูแล้วกันนะแล้วก็ตามกรีดเขาได้เลยนะ
รุ่นพี่เซฟราพูดว่าผู้ชายคนไหนฮอตแล้วคนนั้นฮอตจริงๆเพราะรุ่นพี่เขารู้จักเรื่องนี้ดีที่สุดนะคะ
ใช่ เดรกเมอร์เดอร์คือคนที่ฮอตที่สุดในตอนนี้แน่รวมถึงเทอมที่แล้ว
เซฟล่าเธออย่าแกล้งฉันฉันขอ
ฉันไม่ได้แกล้งนายนี่นายกำลังโดดเด่นในสายตาของผู้หญิงหลายๆคนที่ เดินผ่าน
ใช่รวมถึงสายตาของฉันด้วยเด็กนายโดดเด่นมากเลยถือตายไม่รู้นะ
รวมถึงหนูด้วยนะคะหลังจากนี้
ใช่เห็นไหมล่ะเดรก
ใช่เห็นไหมล่ะเดรกนายโดดเด่นมากเลยหนึ่งสายตาของฉันน่ะแบบว่า ฉันไม่เคยเจอใครที่ห้อยสร้อยกางเขนแล้วเท่ขนาดเท่านายเลยนะถึงแม้จะไม่ห้อยอยู่ตอนกลางตอนนี้นะ
รวมถึงมินจีด้วยก็
แบบว่ารวมถึงต่างหูของนายที่มันมีสีดำขับขนาดนั้นฉันชอบมากเลยฉันเห็นแล้วใจละลายเนี่ยเดรก
จริงนะคะรวมถึงผมบลอนด์ที่ดูยุ่งเหยิงแต่ก็ไม่ได้ยุ่งเหยิงเหมือนเซตทรงเนี่ยมันดูเท่มากเลยนะคะรุ่นพี่
เลือกเอาแล้วกันนะเหมือนว่าจะมีผู้หญิงสนใจนายเยอะมากเลย
จริงด้วย
มีแต่คนจะแกล้งฉันเนี่ย
นี่เราไม่ได้แกล้งอะไรนายนะนี่นายไม่รู้ตัวเองจริงๆหรอว่านายฮอตมากที่สุด
ฉันเชื่อได้เลยว่าสตาร์ฟอร์แล้วก็เซฟราสองคนนี้พูดออกมาจริงๆนะ
ใช่
ฉันดูจากน้ำเสียง
แล้วรุ่นพี่อาเรียไม่ได้พูดจริงๆหรอคะ
อ้าวพูดอะไรหรอ
พูดว่ารุ่นพี่เดย์เขาดูเท่นะคะ
อ๋อใช่เด็กดูเท่
เอ๊ะทำไมรุ่นพี่เหมือนหัวเราะเลยอ่ะ
เธอจะกัดฟันพูดเลยนะ
ไม่ฉันหมายถึงว่า คนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะ
ใช่ จริงๆแล้วมินจีอาจจะทำให้เดรกเมอร์เดอร์เปลี่ยนไปก็ได้นะในเทอมนี้นะใช่
ใช่ แบบว่ามินจีอาจจะทำให้เดรกเมอร์เดอร์อยู่กับร่องกับรอยมากขึ้นนะอยู่กับเพื่อนในบ้านมากขึ้นนะ
ใช่
เอ๊ะ แบบนั้นแปลว่ารุ่นพี่เป็นคนไม่อยู่กับร่องกับรอยเหรอคะเป็นพวกที่ชอบแอบออกไปข้างนอกเหรอ
bad boy น่ะมินจี
ใช่
เออ
แบดบอย
แต่ฉันขอตัวก่อนนะ
ดูแย่มากเลยนะคะ
ไม่ใช่ bad boy แบบนั้นนะ bad boy แบบ cool ๆน่ะ
เอ๊ะคูคู
เดิน
นี่แมทธิว <laughs> ไม่ใช่อย่าเพิ่งไปนะเดรก
ตกลงมันเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ
นี่เดรกมันเสียมารยาทนะนายเดินออกไปอย่างนั้นได้ยังไงกัน
มีแล้วคุณพี่เดย์เขาจะมีคุกกี้ให้กินเหมือนพี่เป็นของเธอไหมแบบพี่เลนอะ
อาจจะมีนะเพราะว่าเรานึกรู้สึกว่าถ้ามีผู้หญิงหลายคนสนใจพี่เด็กนะเขาก็จะเอาของกินมาให้แล้วรุ่นพี่เด็กเขาก็จะกินไม่หมด
อ่ะ มินจีเดรกบอกว่าปวดหัวน่ะ
เดรกไม่เคยที่จะเดินหนีออกไปอย่างนั้นนะใช่มินจีต้องดูแลมันเดรกเมอร์เดอร์เนี่ย
เออ เออ เอองั้นหนูขอโทษนะคะรุ่นพี่ถ้าทำให้รุ่นพี่รู้สึกปวดหัวนะคะ
รุ่นพี่
อ๋อไม่ใช่หนูเลยนะ
อะไรเหรอ
รุ่นพี่เลิกแกล้งเขา
น่าจะเป็นพวกพี่ๆนะ
หยอกเล่นไม่ใช่
ฉันไม่ได้แกล้งอะไรนายเลยด้วยซ้ำนะนี่ฉันกำลังพาน้องมาแนะนำให้นายรู้จักนะ
ใช่แนะนำน้องให้รู้จักน่ะ
ทำไมนายถึงคิดแบบนั้นนี่ให้ตายเถอะฉันพยายามที่จะให้นายรู้สึกว่านายมีเพื่อนแล้วแต่ว่านายกลับมาพูดอย่างนี้กับฉันได้ยังไงกัน
ใช่ ฉันเสียใจมาก ฉันแค่ทำหน้าที่ของหัวหน้าชั้นปีเองน่ะเดรก
โอ้เกิดอะไรขึ้นโอ้
เออฉันเสียใจอะ
เดรกเดรก
มินจ
ดูสิ
ี
เด็กนาย
ไม่เป็นไรนะคะพี่
เดินออกไปเลยก็ได้นะ
แต่ว่าการที่เดินออกไปแบบนั้นน่ะ
เอาหน่อยเดรกมีเรื่องต้องคุยหน่อยขอตัวหน่อยนะ
เออนี่
แมทธิวชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแบบว่าเขา
ตายเถอะ จริงนะ
แต่ว่า
หึงหวงน่ะ
จริงๆแล้วรุ่นพี่แมทธิวเขาแอบชอบรุ่นพี่เดทหรือเปล่านะคะ
ไม่รู้นะแต่ว่าทุกครั้งเลยนะที่เดรกเจอพวกเราแบบคุยกันอย่างเงี้ยแมทธิวก็จะมาขัดขวางจังหวะที่เราคุยกันน่ะ
ใช่ แล้วก็
เอ๊ะ
เขาก็จะแบบว่ามีข่าวซุบซิบกันในภายในบ้านว่าเดรกเมอร์เดอร์กับแมทธิวแบบเออ
ใช่
แต่รุ่นพี่เขาก็ดูเข้ากันดีนะคะ
ง่ายๆนะ เอา
รุ่นพี่
หมายถึง
ง่ายๆนะ
สตาร์ฟอลครับ
สองคนนั้นเหรอ
อย่าบอกนะว่าแต่ว่าเธอจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสาววายแทนหรือเปล่านะมินจี
ใช่แล้วนะคะมินจีชอบนะคะเขาดูน่ารักเข้าคู่กันมินจีจะตามกรีดพวกเขาทั้งสองคนก็ได้นะคะ
อ๋อนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยฉันเชียร์ให้ได้ทำแบบนั้นใช่
นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะมินจีทำเลยนะ
ใช่
ได้เลยนะคะ
บอกเหตุการณ์ให้ที
แล้วเธอก็
บางที
คิดว่า
เขียนนิยายก็ได้นะมินจี
ใช่บางทีมีเจียจะเขียนนิยายแล้วก็แบบว่าเอาหวานไปทั่วโรงเรียนฮอกวอตส์
เอาเป็นนามสมมุติน่ะใช่เป็นนามสมมุติเอาน่ะ
เอ๊ะ ได้เลยนะคะเพราะมินจีเคยคิดจะตั้งชมรมในนี้น่ะเป็นชมรมเกี่ยวกับการตามกรีดรุ่นพี่
อืม
แล้วก็อัปเดตข่าวสารลงในบอร์ด
อ๋อน่าสนใจมาก
คราวเวลินน่าสนใจมากเลยนะมินจีน่าสนใจมากเลยทำเลยนะจะรออ่าน
ว่าแต่มีใครมีตารางเรียนของรุ่นพี่หรือเปล่านะคะเพราะว่าการที่จะแอบมองเราก็ต้องไปยืนอยู่หน้าห้องเรียนน่ะ
อ่ะ จริงๆแล้วเธอสามารถดูตารางเรียนปีสองได้ตั้งแต่อาคารเรียนได้เลยนะเพราะว่าจะแปะเอาไว้หน้าห้องอยู่แล้ว
ใช่
เอ้าได้เลยนะคะรุ่นพี่ยังไงซะ
ใช่ตามห้องเรียนต่างๆได้เลย
มินจีจะแอบไปดูบ่อยๆแกล้งทำเป็นเดินผ่านห้องเพื่อดูว่ารุ่นพี่เป็นยังไงบ้างแล้วก็ตามกรีดได้
จะได้ฟังเรื่องราวเก่า